สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมะลิจะมาขี่ม้านะคะ เดี๋ยวรอก่อน
ได้เลยจ้า
อ่าพาดูม้าหน่อย
ได้เลย
เดี๋ยวเอาตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวดูดิ
อะไรคะ ตัวนี้นะครับ
เอาตัวไหน
ตัวเหล็กเลยครับ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปขี่ม้าก่อนนะคะ สนุกมากเลยค่ะ และสำหรับคลิปขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อ่ายำเสร็จแล้วรสข้าวโพดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วรสเมลี่วางได้เลยครับรสเมลี่อ่านี่จะเพิ่มความหอมให้นะครับ
อ่าเหลือตรงกลางไหม อืม บอกขอสับปะรดเพิ่มได้ไหม
อ่าตอนสุดท้ายออริกาโน่ได้ครับได้ได้
<laughs> สับปะรดเพิ่มได้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวพี่เพิ่มให้นะอ่าหยิบวางได้เลยครับ
อืม อืม
วางวาง
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย เอ้เรียบร้อยอาริกาโน่โรยไหมครับครับแต่มือไว้พี่หน่อยนะครับ โรยให้ทั่วเลย
นี่โรยอย่างนี้โรยอย่างนี้
อ่าโรยข้าวไร่เกลือ โอเค อ่าต่อไปเดี๋ยวช่วยพี่เอาขึ้นไปท้ายหน่อยนะครับ อ่าพี่เอาขึ้นท้ายหน่อยอ่าแล้วจับให้ท้าย อ่าเราไปหน้าเตาได้ไหม
อ่าใส่เลยครับใส่เลยครับ